สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของแนวทางในการปรับพอร์ตโดยใช้หุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงแบบ Knock in Knock out หรือที่เรียกกันว่า KIKO นะครับ นับตั้งแต่ต้นปีนี้ครับ ตลาดหุ้นในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ ยุโรป หรือญี่ปุ่น ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ อาจจะมีคำถามครับว่าหุ้นขึ้นตั้งเยอะ แต่ทำไมพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ย ยังดูขึ้นไม่เท่าไหร่เลยนะครับ ยังดูขาดทุนเยอะอยู่เลยนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะมาจากว่าเราอาจจะมีสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์ที่ปีนี้ไม่ perform นะครับ ในสัดส่วนที่สูงกว่านะครับ เช่น ตลาดหุ้นไทยหรือตลาดหุ้นจีนนะครับ คราวนี้ในแง่ของแนวทางในการปรับพอร์ตเองเนี่ยนะครับ ขอเริ่มจากมุมมองการลงทุนของเราก่อนนะครับ ว่า ในช่วงที่เหลือของปีนี้เรายังแนะนำตราสารหนี้ที่มีคุณภาพสูงนะครับ ถ้าเป็นตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ เราเลือกตลาดหุ้นที่มีอัตราการเติบโต แล้วก็มี valuation ไม่แพงนะครับ อย่างตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นจีนนะครับ นักลงทุนจะเริ่มมีคำถามย้อนกลับมาทันทีนะครับ ว่า ตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นจีนเนี่ยนะครับ ยังมีความเสี่ยงอยู่มากเลยนะครับ สำหรับประเด็นนี้เรามองว่าทั้งตลาดหุ้นไทยและตลาดหุ้นจีนเนี่ย ตอบรับกับปัจจัยลบมาค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าพิจารณาจาก Set Index เองเนี่ยลงมาจาก 1,700 จุด มาอยู่แถวๆ 1,500 จุดเนี่ยคิดเป็นการปรับลดลงมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากดัชนี CSI 300 เนี่ยนะครับ ลงมาจาก 6,000 จุด ปัจจุบันอยู่แถวๆ 3,800 จุดเนี่ย ลงมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว คราวนี้เองเนี่ยถามว่าถ้ามีปัจจัยลบเข้ามาอีก มีโอกาสลงอีกไหมนะครับ แล้วก็บอกว่ามีแต่คิดว่าคงไม่เยอะแล้วนะครับ หุ้นไทยเองเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า เทรดต่ำกว่า PE ค่าเฉลี่ยที่ 16 เท่า ปัจจุบันอยู่เทรดที่ 15 เท่านะครับ หุ้นจีนนะครับ เทรดที่ PE ประมาณ 11 เท่านะครับ ปกติเนี่ยเทรดค่าเฉลี่ย 12 เท่า ตรงกันข้ามนะครับ ถ้ามีข่าวดีเข้ามาในตลาดนะครับ เช่น ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีการจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย หรือในตลาดหุ้นจีนเนี่ยนะครับ รัฐบาลจีนเนี่ยมีการใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ออกมาเนี่ย ตลาดหุ้นที่มี valuation ถูกเนี่ย พร้อมจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมากในทันทีได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสในการลงทุนเนี่ย เราจะแนะนำลงทุนในผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ที่ให้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับการลงทุนในตลาดหุ้นช่วงขาขึ้นนะครับ แต่ว่าในภาวะถ้าตลาดปรับตัวลดลงเนี่ย ก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่นะครับ ก็คือการลงทุนในหุ้นกู้อนุพันธ์แฝงแบบ Knock in Knock out หรือว่า KIKO นะครับ โดย KIKO เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนี่ยที่เหมาะกับนักลงทุนเนี่ยที่ต้องการกระแสเงินสดจากอัตราดอกเบี้ย แต่รับความเสี่ยงจากการขาดทุนได้สูง เนื่องจากการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยครับอ้างอิงกับการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น และมีโอกาสที่จะได้รับหุ้นคืนแทนเงินต้นที่ลงทุนไปนะครับ ในราคาที่ต้นทุนที่สูงกว่าราคาตลาด ดังนั้นเครื่องมือนี้นะครับเหมาะกับตลาดหุ้นเนี่ยที่ลงมาระดับหนึ่งแล้วเหมือนตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นจีน และมีแนวโน้มเนี่ยที่จะเป็นลักษณะของเคลื่อนไหวแบบออกข้างหรือว่า sideway หรือว่าเป็นลักษณะของ sideway up นะครับ ขออธิบายเพื่อให้เห็นภาพของ KIKO ชัดเจนขึ้นนะครับ ยกตัวอย่าง KIKO หุ้นตัวหนึ่งนะครับ อายุ 6 เดือน จ่ายคูปอง 7% ต่อปี โดยมีราคาหุ้นในวันที่ลงทุนคือ 100 บาท ถ้าราคาหุ้นนะครับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 85 ถึง 102 บาท ตลอดช่วงอายุสัญญา จะจ่ายดอกเบี้ย 7% ต่อปีในทุกเดือนนะครับ และคืนเงินต้นเมื่อครบสัญญา แต่ถ้าสิ้นวันของวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับ ราคาลงมาแตะที่ราคา 85 บาท และเมื่อครบสัญญาเนี่ย ราคาปิดเนี่ยยังต่ำกว่าราคาที่ลงทุนนะครับ คือ 100 บาทเนี่ย นักลงทุนก็จะได้รับหุ้นที่ต้นทุน 100 บาทไปนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าการลงทุนใน KIKO เนี่ย ให้ผลตอบแทนที่สูงใกล้เคียงกับการลงทุนโดยตรงในตลาดหุ้นนะครับ ยกตัวอย่างการประเมินผลตอบแทนของตลาดหุ้นนะครับ เราใช้วิธีเอา PE ratio เนี่ยนะครับคูณกับกำไรต่อหุ้นนะครับ สมมุตินะฮะตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป้าหมายเนี่ยเทรดที่ค่าเฉลี่ย PE ที่ 16.2 เท่านะครับ คูณกับกำไรต่อหุ้นที่ 100 บาท จะได้ Set Index Target เนี่ยนะครับ 1,620 จุดนะครับ คิดเป็น upside ประมาณ 7% จากราคาปัจจุบันนะครับ ตลาดหุ้นจีนใช้วิธีเดียวกันนะครับ จะได้เป้าหมายดัชนี CSI 300 4,200 จุดนะครับ คิดเป็น upside ประมาณ 10% นะครับ ในขณะที่ขา downside เองเนี่ยนะครับ ถือว่า ให้กรอบล่างค่อนข้างลึกนะครับ ในตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยปกติเนี่ยนะครับ ถ้าจะมีการปรับฐานลงมาเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยจะลงมาประมาณ 25% นะครับ ปัจจุบันเนี่ยลงมา 12% แล้วนะครับ เทียบกับโครงสร้างของกรอบล่างของ KIKO ที่ให้ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ มากกว่า 15% นะครับ ถือว่า ให้ buffer มาค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นจีนเนี่ย ถ้าดูจาก downside เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูจากตอนที่ปิดเมืองเนี่ยในปี 2020 นะครับ กับปี 2022 เนี่ย ดัชนีเนี่ยลงไปทำจุดต่ำสุดที่ 3,500 จุดนะครับ คิดเป็น downside นะครับ ประมาณ 8% จากเลเวลนี้ ถือว่า downside ไม่ได้เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับโครงสร้างของ KIKO ที่ให้มา เพราะฉะนั้นเราก็มองว่ามีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ที่จะได้รับหุ้นไป สมมุตินะครับ เกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาก็ตาม เป็น worst case เนี่ยนะครับ ราคาลงไปแตะและได้รับหุ้นนะครับ เราเชื่อว่าการลงทุนในหุ้นที่ระดับราคาเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า ไม่ได้แพงนะครับ แล้วหุ้นที่เราแนะนำเนี่ยเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดี มีอัตราการเติบโตนะครับ เราเชื่อว่าได้หุ้นมาเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขายในการทำกำไรได้นะครับ นอกจากนี้ครับถ้าเราดูจากสถิติในอดีตนะครับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราดูผลตอบแทนจากการถือครองในช่วง 1 ปีที่ผ่านมานะครับพบว่าทุกครั้งเนี่ยที่ผลตอบแทนตรงนี้นะครับอยู่ที่ 0% เนี่ยนะครับผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทย 6 เดือนหลังจากนั้นเนี่ยจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยลบ 1% นะครับ ในขณะที่ 1 ปีหลังจากนั้นจะให้ผลตอบแทนบวกประมาณ 6% นะครับจะเห็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวของราคาแบบนี้ return แบบนี้มันเป็นลักษณะของโครงสร้างของตลาดหุ้นแบบ sideway ซึ่งปัจจุบันผลตอบแทนจากการถือครองหุ้นไทยใน 1 ปีที่ผ่านมาเท่ากับ 0% พอดีเลยนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการลงทุนใน KIKO หุ้นไทยเป็นอย่างมากครับ สำหรับคำแนะนำในการปรับพอร์ตแบ่งเป็นดังนี้ครับ สำหรับนักลงทุนที่ยังสามารถลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มเติมได้นะครับอาจจะพิจารณาลงทุนเพิ่มใน KIKO ในสัดส่วน 5-10% ของพอร์ตนะครับ สำหรับนักลงทุนที่มีการ fully invest แล้วไม่มีสภาพคล่องในการลงทุนเพิ่ม อาจจะพิจารณาสวิตช์จากกลุ่มกองทุนผสมนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยกลุ่มกองทุนพวกนี้คาดหวังผลตอบแทนต่อปีประมาณ 4-8% นะครับแต่ก็มีความไม่แน่นอนสูงนะครับแนะนำสวิตช์มา KIKO แทนเนื่องจากมีกระแสเงินสดจากคูปองนะครับ สุดท้ายเนี่ยสำหรับนักลงทุนที่มี position ในตลาดหุ้นจีนเยอะเช่นมีสัดส่วนมากกว่า 30% นะครับ อาจจะสวิตช์บางส่วนนะครับประมาณ 5-10% ของสัดส่วนที่ถือเนี่ยนะครับโดยเลือกสวิตช์ออกจากกองที่ underperform นะครับมาลงทุนใน KIKO หุ้นรายตัวแทน แต่นักลงทุนอาจจะมีประเด็นคำถามตามมานะครับว่า ค่าเงินบาทระดับนี้นะครับที่ 35.5 เนี่ยเหมาะสมที่จะไปลงทุนในต่างประเทศหรือไม่นะครับ ถ้าพิจารณาจาก Return จากคูปองจาก KIKO หุ้นต่างประเทศที่ให้นะครับ 15% ต่อปี ถือว่าค่อนข้างสูงพอที่จะรับความเสี่ยงเรื่องค่าเงินที่อาจจะแข็งค่าขึ้นได้นะครับสมมุตินะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าไปแถวๆประมาณ 32.5 เนี่ย คิดเป็นการขาดทุนจากค่าเงินเนี่ย 9% นะครับแต่ว่าได้ return จาก KIKO เนี่ยจากคูปองเนี่ย 15% อย่างน้อยเนี่ยก็ net return เนี่ยได้อยู่ประมาณ 6-7% ก็ถือว่ายังคุ้มค่าที่จะลงทุนอยู่นะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ